สวัสดีค่ะ เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในวันนี้ดิฉันวลิศราปัญญาจาก Immune Drink ค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าปัญหาเปลือกกล้วยที่มีเหลือทิ้งจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเหลือจำนวนมากเลยนะคะ ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศนะคะ ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ซึ่งปัญหาก็อาจจะเกิดมาจากการที่มีผลผลิตจากกล้วยมากเกินไป การที่มีกล้วยราคาตกต่ำ หรือว่าการที่มีกล้วยเหลือค้างในสต็อกมากเกินไปนั่นเองนะคะ ซึ่งจากปัญหาดังกล่าวนะคะ ก็ทำให้มีของเสียทางเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ บวกกับทางภาครัฐเองนะคะ ที่ยังไม่สามารถจัดการปัญหานี้ได้อย่างทั่วถึงค่ะ โดยกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็น Key Partner ของเรานะคะ ก็เป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP Codex เป็นที่เรียบร้อยนะคะ นั่นก็คือกลุ่มอาชีพสหกรณ์แปรรูปกล้วยอบเนย บ้านหนองตูม จังหวัดสุโขทัยค่ะ ที่มีเปลือกกล้วยเหลือทิ้งถึงวันละ 2 ตันต่อวันเลยทีเดียวนะคะ และถ้าหากว่าเราสามารถจัดการของเสียเหล่านั้น และนำมาเพิ่มมูลค่าได้ล่ะคะ จึงเกิดเป็น Immune Drink นะคะ Precision Prebiotic ที่มีความจำเพาะต่อการดูดซึมของจุลินทรีย์ในลำไส้ในกลุ่ม Paracracy และ Plantarum จุลินทรีย์ 2 ชนิดนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการสูญเสียมวลกระดูกพรุนในร่างกายค่ะ ทำให้เราช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนของผู้หญิงที่มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีด้วยนะคะ โดยคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็คาร์โบไฮเดรตแหล่งใหม่นี้นะคะ เราก็จะได้มาจากเปลือกกล้วยที่มีการสกัดด้วยความบริสุทธิ์สูง และมีการปรับโครงสร้างด้วยนวัตกรรมเอนไซม์ ทั้งยังมีการผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญ และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังได้สกัดสารรูตินที่มีฤทธิ์ในการต้านซาโควี และยังช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายกลุ่มแรกของเรานะคะ เราก็จะเน้นไปที่กลุ่มที่ปฏิบัติธรรมและกลุ่มพระสงฆ์นะคะ จากการที่สมาชิกชมรมของเราเนี่ยนะคะ อยู่ชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ และก็ได้มี connection เกี่ยวกับวัดและก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่ทั่วประเทศเลยทำให้เราเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่ายค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่เรากล่าวมาเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราช่วยลดปัญหาของเสียทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะเปลือกกล้วยเนี่ยได้อย่างยั่งยืนค่ะทำให้เราเพิ่มเงินหมุนเวียนและก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย และที่สำคัญนะคะ เราก็จะสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยค่ะ โปรเจกต์นี้นะคะ พวกเราก็ได้ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกันเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็พวกเราภูมิใจมากนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ